สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มารอตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ วันจันทร์ที่สี่พฤษภาหกสี่ค่ะ ตลาดงัวหันบ่ค่อยหลายนะคะ เพราะว่าคนหาก็หุ่นจักว่าเปิดนะคะ บางคนที่เบิ่งคลิปก็ก็เห็นว่าเปิดก็มา บางคนก็ยังบ่ฮู้ว่าเปิด แต่ตลาดหม่องอื่นก็ยังบ่จักว่าเพิ่นเปิดหรือจังไดแต่ตารางที่มีน่ะมี วันจันทร์น่ะมีที่ ดอนทอยแล้วก็ กุสุมาน วันจันทร์ วันอังคารนั่นถ้าเพิ่น ยังเปิดอยู่กับนาล้อม นาล้อมกับกุสุมานอีกกุสุมานมีสองมื้อวันอังคารก็มีกุสุมาน วันพุธกุดเรือคำ ดงมะไฟ วันพฤหัส จากตลาดที่เป็นลักเก็ตนะเพิ่นเปลี่ยนไปเป็นหนองทุ่มเพิ่นละ หนองทุ่ม กับทางพุ่นละ ทางไป คือว่าโคกสีบอลนี่อะไรนี่แหละ วันพฤหัสนะ วันศุกร์นะท่าแร่ วันเสาร์ก็ท่าแร่ วันอาทิตย์ คือว่าบ้านเสื่อมนี่แหละแถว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  แถวอากาศอำนวยบ้านเสื่อมวันศุกร์ วันเสาร์ท่าแร่วันศุกร์ท่าแร่วันเสาร์ท่าแร่ วันอาทิตย์ ถ้าเพิ่นเปิดแล้วก็มีเซกากับ กับดงมาไฟดงมาไฟเพิ่นก็เปิดอาจารย์พะนะ กับอยู่อยู่บ้านเสื่อมแถวนี้ก็มีบ้านเสื่อมนะคะ ตลาด ตลาดนัดโคกระบือ ถ้าเหตุการณ์สถานการณ์มันปกติแล้วก็ ก็เริ่มทยอยเปิดแล้วเนาะแต่ละที่ละบอน มีทุกวัน มีทุกวันเลย อาทิตย์จันทร์ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ โอ้โหโหโหมันยังตื่น ตื่นคนติ
ตื่นเอาแต่แล้วพ่อเขาจะเห็นอะไร
ขายแล้วบ่ตัวนี้
ขายแล้วครับ
ไปทางไหนบัดนี้ สามหกห้าร้อย
ไปทางบ้านว่าเด้อบาดนีเบอร์จะต้องการไปซื้อให้บ้านว่า
ถ้ามันว่าซื้อบ่
ครับให้มาว่าซื้อ
โอ้ สามหกห้าร้อยถ้ามันว่าซื้อว่าสัน
สีแดง
สีแดง อยู่คุ้มไหนไทยบ้านว่าซื้อ
คุ้มไปนาโรงเรียนครับบ้านว่าน้อยเด้อ
หน้าโรงเรียนบ้านว่าน้อยถ้าสนใจติ
ครับถ้าสนใจไปเบิ่งเลย
ไปเบิ่งเลยคุ้มหน้าโรงเรียนบ้านว่าน้อย
ครับนาโรงเรียนบ้านว่าน้อยช่วยเพชรครับ
ช่วยเพชร เบอร์โทรดิ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
สี่เจ็ดสามเจ็ด
สี่เจ็ดสามเจ็ด
โทรหาเลย
โทรหาเลย วาน้อย
บ้านวาน้อย
บ้านวาน้อย
คุ้มหน้าโรงเรียน
คุ้มหน้าโรงเรียนอันนี้ท่านได้ถ่ายอันสองสามตัวหนึ่งได้เพราะว่า <laughs> มันบ่หลายนะมื้อนี้มาบ่หลายนะ
ครับมันนัดแรกครับ
นัดแรกหากองหูจักว่าเปิดเนาะ ถ้าแม่นไผเบิ่งคลิปสามบ้านดอนก็หูจักได้ว่าเปิดตลาดเพราะว่าแจ้งเมื่อวานนี้นะ
ครับครับ งัวเล่สองตัวนี่ก็
ใส่
นี่สองตัวนี่ก็ขายคือกัน
ขายคือกันด้วย
ครับ
เท่าใดนะ
ห้าหมื่นเจ็ด สองตัว
สองตัวห้าหมื่นเจ็ด สองตัวนี่ห้าหมื่นเจ็ด
พ่อส่งถึงบ้านพ่อส่งถึงบ้านครับ
ส่งถึงบ้านดิ
ครับ
เบอร์โทรกับอัน
อันเก่าครับ
ตัวใดล่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
สี่เจ็ดสามเจ็ด
สี่เจ็ดสามเจ็ดส่งฮอตบ้านเลยแบบนั้น
บ้านครับที่มันต้องการ
ถ้าต้องการส่งฮอตบ้านเลยแบบนั้น
โทรมาเลย
โทรมาเบอร์นี้นะคะ ตัวนี้
ครับ สองตัวนี่แหละ ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดค่ะสองตัว <laughs> ตัวนี้คือเบิ่ง <laughs> สองตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ด
เออได้เลยครับมันแม่นว่าควรมันนี่ดิมัน
ห้าหมื่นเจ็ด เดี๋ยวจูงแล้วประมาณนี้แหละ เมื่อละ
เอาสองร้อยก็ได้ครับสองหมื่นสามห้าร้อยครับ
ซื้อแล้วสองหมื่นสามห้าร้อยซื้อในนี้
ผมซื้ออยู่นี่ครับ
เออ
เออ
พอซื้ออยู่ได้หา โอ้เจ้าคือได้ถือแท้
นั่นแหละผมก็ว่ามัน
จะมาแต่เช้าเหรอ
ครับเขาเขาถักกันดิดิ
เด้
สมแล้วครับ
โอ้ มาแต่เช้าเลยได้ถือได้เนาะ
ผมว่าเห็นมันเงินใหญ่ขึ้นราคาคือ
แม่นเท่าไหร่จะเอาเมื่อบ้านไหน
อากาศครับ
กาดเออ โอเคค่ะโชคดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้สามห้าห้าร้อย
เจ้าชมใช่ไหมผม
บ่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 มึงเยอะขนาดกูได้
สามห้าห้าร้อยว่ะซะ
เอาเจ้าสองอ่ะ
ผู้นั้นผู้นั้นต่อแล้วผู้นั้นดิ <laughs> เปลี่ยนกันดิเปลี่ยนกัน ตัวนี้เดี๋ยวพอ
ตัวนี้เจ้าห้า
เจ้าห้า เจ้าห้าตัวนี้พอมีเบอร์บ่
เอาทุบกันโลดบ่ได้บ่
เอาเอาตุบกันเลยติ
เอาทุบกันเลยไปก็แม่ขาวนี่สองตัวนี่
ผู้น่าตุบกันติ ตุบกันกับแม่ขาวนะสองตัวฮะโอ้
บ่โคตรไป
ตัวดำนี่เด้ของใคร
พูดไป
โพสไปติ มาซื้อเอาตลาดนะพอนะมาเบิ่งเอาตลาดอะไรเนาะ ถ้าแม่นเปิดกะ มื้ออื่นบ้านไหน
พูนกุสุมาน
ไปกุสุมานอยู่บ่ กุสุมาสันหดีพวกเรากุสุมาถ้าแม่นเปิดกับกุสุมานะคะมื้ออื่นนะ ผู้เดินไหลมุนรุดแล้วพอ อันนี้ส่งขายแล้วจ่ายเงินจะให้กันละ รถก็ไหลเมื่อแล้วผู้เดียวโอ้พดเอาคือรถแล้วก็มีผู้เดียว ผู้เดียวไหลเมื่อแล้วรถกัน
เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ครับเป้าครับ
<laughs> เริ่มที่แรกก็เลยบ่หลายปานใดเอาไว้นัดต่อไปนะคะเจอกันนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ทยอยเมื่อละเพราะว่านัดแรกกับบ่หลายปานใด
ด้านหน้าเปิดที่เราอ่ะ เปิดรถวะ มันคือเขาไม่ได้ไปทางไหนไม่ได้เป็นโรคหรอก จุอื่นแม่เหรอมาจากกรุงเทพมันก็เป็นเลย
บ่ทางเฮาค่ะบ่บ่ได้หลาย
ทั้งเขาปลอด
ทางเฮาปลอดภัยอยู่บ่ได้หลายปานใดติ
บ่เห็นเลย
ว่างแล้ว โล่งแล้ว อันนั้นเอาขึ้นรถละ เอาขึ้นเมื่อละนะอันนั้นเพิ่นขายตลอดได้นะ คนสวยนะ เอาขึ้นเองขับเอง โอ้มันสิรูปไปซะ จังหน่อยแน่ซะ <laughs> เดี๋ยวคือรถนั้นมาขายให้กันอยู่ <laughs> อันนี้ของในหอยตอมค่ะ
อันนี้เขาไปตุนไว้
สนใจทักมาได้นะคะที่ไปถ่ายมีคลิปหนึ่งแล้วไปถ่าย
อย่าให้มันลุบหลายๆเอาแปดพันห้าไป
เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปนะคะ
เจ็ดพัน
เปิดอามาสามโคมคนนี้ สาม
แก้ไหม
สามโคมเนาะ
อายุบา แปดพันห้าขนาดคันจะลุกก็ได้เจ็ดพันเอาเจ็ดพัน ให้มาตรฐาน
ตัวตัวน้อยเดตัวเล็กค่ะเดเนาะ
เอาขายรถแก้ไหมไปแก้ไหมไอ้จะเอาไปด้วย เดี๋ยวถามเขาก่อน ว้ายนั่นเลยเหรอ
เดี๋ยว กินยาก่อนขึ้นรถ
เราใหายคือเก่า เราใหายคือเก่า
สนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์นะหอยต้อมนะคะ ต้อมควายซิ่งค่ะ ศูนย์แปดสี่เจ็ด เก้าเจ็ดสี่สี่เก้าสี่ว่าสัน
บ่บ่บ่อันนี้ก็จะเอาไปตุนไว้มันงัวอ่อนมันขุนบ่ได้
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถพุ่นละโอ้ยการหญ้าพุ่นพวด กินหญ้าเก่งอยู่นะ
มันขุนได้อยู่นะงัว
กินหญ้าเก่งมันก็จะอ้วนเนาะ เป็นโคม สามโคมสี่โคมพอได้ของในหอยตอมนี่
แต่ว่าอันได้รอ แพงแสน
นี่เพิ่นจะเอาขึ้นรถ ก่อนสีเมื่อ ท้ายคลิป
สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดไอ้
เอากูถือกระตากูมานำ
แต่ว่า
ไอ้นี่จะมาไปในเด้อ
ตามแม่มาลูกๆ ตามแม่มาลูกๆ อ่าขึ้นไปขึ้นไป ผู้กินหญ้าดังพวดพวดพอนะ กัดหญ้าดังพวดพวด
เก้าบาทที่ผู้ชื่อว่ากระต้านี่ ขายเก้าบาท
บ้า ห้องโกกอะไรนี่
มันยังอยากกินหญ้าอยู่
เอาวิดีโอให้เราดู เอาวิดีโอใช่ให้เราดู
เออเดี๋ยวลาบ่ะ เออเดี๋ยวก็จะแอดไลน์หาเราเด้อ
แอปแน่แอปแน่
เออเออ
แอดเดียวนี้นะ
ไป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 เร็วเร็วเร็ว
โอ้ผู้เด
เจ้ากูในเด้อกูบ่ว่างมื้อนี้หั่น
ผู้เดผู้เดโอ้ยแม่คืนมันไรรู้ขึ้นเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยติ เรียบร้อยติ เรียบร้อยเมื่อได้ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้าพบพ้อกันค่ะนัดหน้าค่ะ ถ้าเหตุการณ์สถานการณ์มันดีขึ้นก็เจอกันค่ะอาทิตย์หน้าค่ะ วันจันทร์หน้าค่ะ ที่ดอนทอยค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงมันหมานร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สุขภาพดีไม่มีขาอยากได้ทำเอา ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ โชคดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า